แล้วทำไมต้องใส่ ไอ้ข้าวสารครับ
มันช่วยให้บดง่ายพี่ลือเหมือนว่า ต้มต้มต้มไปเนี่ยขมิ้นเนี่ยเป็นหัวแล้วมันก็จะเป็นผง
อืม
เหมือนเราเวลาเราตำพริกไทย อะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าใส่เกลือไปด้วยมันจะทำให้เราตำง่ายขึ้น
อืมอืม
เวลาพริกไทยมันเป็นผงหมดแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่ละเอียดดีนะแต่ถ้าใส่เกลือไปหน่อยหนึ่งแล้วตำเนี่ยโอ้มันจะช่วยมันช่วยบดอ่ะ
อ่า ครับ
นั่นนะครับอารมณ์คล้ายๆกันเลย
อ๋อคือเจ้าอื่นเนี่ยเขาต้องใส่ข้าวสารเพื่อให้หมดง่ายขึ้น
เราก็ไม่รู้นะว่าเขาใส่ไหมแต่เขามันละเอียดเนียนแล้วมันทาติดง่าย
อ๋อแต่คือก็คือถ้าใส่ไปแล้วเนี่ย
อืม
ก็ทำให้ขมิ้นน่ะติดตัวไก่ง่ายขึ้นใช่ไหม
ใช่แต่มันก็มีโอกาสเป็นเชื้อราเป็นขี้กากไงครับ ถ้ามีส่วนผสมของแป้งนะ
อ๋อ มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าขมิ้นของ Number One เนี่ยทาไม่ค่อยติดอันนี้ต้องพูดตามหลักเลยนะไม่อวยนะ ทาไก่ติดเนี่ยได้น้อยกว่าเจ้าอื่นดีกว่า
อืม แต่ติดอะติดอยู่
อ่า อ่าติดแต่ติดอยู่แต่ว่า
ใช่
ไม่ได้ติดแดงเหมือน ทุก
มันจะไม่แดง
ทุกแปลงเหมือนของเจ้าอื่นที่ว่าเหนียวเหนียวติดติดเลยนะคือ
ติดเป็นปื้ดทาก็ปื้ดติดโอ้โหสีเป็นสีชมพูเลยอย่างนั้นนะครับ
อ่ะแล้วทำไมเจ้าอื่นเขาผสมน้ำได้ของเราทำไมต้องผสมเรา
ผสมน้ำจริงๆมันก็ได้แต่การผสมเหล้าเนี่ยเหมือนมันจะดึงตัวยาออกมามากขึ้นเลือกเคยกินยาดองไหม
อืม
ยาดองอ่ะทำไมเสือ11ตัวต้องใส่กับเหล้าอย่างเงี้ย
ครับอ๋อ
มันก็อารมณ์เดียวกัน
แต่ใส่น้ำก็มีสีแดงเหมือนกันแต่ว่าใส่เหล้าได้ดีกว่าอ๋อ
อ่าเสือ เสือ 11ตัวก็ใส่กับน้ำก็เป็นยาดองเหมือนกันอย่างเงี้ยแต่เขาผสมเหล้าเพื่อเหมือนแอลกอฮอล์มันดึงตัวยาออกมาได้มากกว่า
เออ ครับ
นั่นนะครับ
อ๋อก็ขมิ้นก็มีขมิ้นที่เหนือเราใช้เยอะไหมยอดดีไหม
ไม่เท่าภาคกลางครับเพราะว่าคนเหนือเนี่ยส่วนมากจะลงแค่หน้า เนื้อใต้ปีกอะไรเงี้ยครับน่องนิดนิดหน่อยๆจะไม่ติดตึงเหมือนทางภาคกลาง
อ๋อไม่ทั้งตัว
ใช่ทั้งเหนือเหมือน
ไม่หน้าขาหน้าคอนั่นไม่ได้ลงนะ
ลงนะครับลงอยู่ในเวลาแบบ ไก่เขาจับขึ้นฝูงมาอายุดีเนาะทางนี้เขาเลี้ยงไก่อายุดีเขาก็จะติดหน่อยติดช่วงแรกๆของการเลี้ยงติดแล้วก็ปั้มติดแล้วก็ปั้มติดทุกวันแหละครับ
ครับอ๋อ
ใช่แต่คอร์ส21วันเขาจะล้างขมิ้นออก
อ๋อเขาล้างออก
ใช่ครับเหมือนว่าเขาจะไม่ให้ไก่มันตึงจนเกินไป เพราะไก่อย่างนี้มันไวจริงๆใช้ความไวค่อนข้างเยอะครับ ยิ่งปล่อยเดือด้วยนี่
ล้างขมิ้นนี่ล้างขมิ้นมันเราต้องล้างกี่วันถ้าไม่ให้ไก่ตึงอ่ะ
โอ้โห ไอเราก็บอกไม่ได้ครับพี่ลือ แต่หลักที่เห็นเขาล้างกันก็ล้างก็ฟอกสบู่ด้วย เนี่ยครับ
ฟอกสบู่ด้วยเหรอ
ใช่ใช้ก็คือใช้ผลิตภัณฑ์โดบมั่งแชมพูมั่งรีเซ็ตอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะ คือล้างขมิ้นคนเหนือเนี่ยเขาจะล้างแล้วเขาจะฟอกสบู่ออกทั้งตัวเลย
อ๋อ
ใช่แล้วเขาก็เข้าคอร์สเลี้ยงเนี่ยครับ
ครับ ปกติขายน้ำเย็นอะไรเงี้ยนะ
ไม่ก็อาทิตย์สุดท้ายบางซุ้มก็อาทิตย์สุดท้าย10 วันสุดท้าย จะออกแล้วเนี่ยเขาจะล้างขมิ้นออกนะครับ
อืม ก็มีใช้กันอยู่ใช้กันพอสมควรใช่ไหม
อืม ใช่แต่ถามว่าติดไหมเขาก็ติดขมิ้นอยู่ครับแต่อาจจะไม่เยอะเท่าทางภาคกลางทางภาคกลางนี่ลงทั้งขนด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยครับอืม
ต้องเอาแก่งเขาว่านี่แดงแป๊ดเลยนะทางนู้นอ่ะเออ
โอ้โห ลงยันตูดยันอะไร ลงเยอะครับลงขนลงปีก โอ้คนภาคกลางนี่ลงขมิ้นเยอะ
อ่ะทีนี้มาถึงยาเลี้ยงก็ครอบคลุมนะครับยาเลี้ยงของ CP ก็จะมี เจ้าพวกนี้ที่อยู่ข้างหน้านะครับแล้วก็
อืม
<laughs> พวกนี้เป็นตัวเสริมนะฮะเสริมนี่คือเสริมเองผมมาเสริมเองนะอย่างของพี่แสงเงี้ยเอามาเสริมเพราะพวกนี้มันจะเป็น สมัยใหม่ทั้งหมด
ใช่พวกนี้ผ่านแลบหมด
ผ่านแลบไอ้อย่างเงี้ยบูทฮอร์โมนอย่างเงี้ยมันมีคุณสมบัติยังไง
โอฮอร์โมนนี่ก็ชื่อก็บอกเลยว่าเป็นฮอร์โมนนะครับตัวนี้ก็เป็นฮอร์โมนบำรุงทำให้ไก่ แบบว่าไก่เนี่ยตัวเขาเองเนี่ยสามารถผลิตฮอร์โมนได้อยู่แล้ว
ครับ
แต่อาจจะยังไม่เพียงพอในส่วนที่ขาดไปครับตัวนี้ก็จะไปช่วยเสริมฮอร์โมน
ครับ
ให้ได้ครบมากขึ้นนะครับ
อืม
เวลาเราออกกำลังกายเวลาอะไรเงี้ยไก่บางทีสภาพร่างกายเขาอาจจะไม่ดีอาจจะผลิตได้ไม่ร้อยตัวนี้ก็ไปช่วย ทั้งฮอร์โมนทั้งวิตามิน
ไม่ฮอร์โมนจะเป็นยังไงกับไก่
โอ้ ฮอร์โมน ก็ถ้าเป็น มันทุกอย่างเหมือนคน
มันทำให้ไก่คึกใช่ไหมไอ้ตัวเนี้ยถ้าพูดกันตามภาษาคนเล่นน่ะคือทำให้ไก่คึกไก่ห้าว
ใช่ทำให้ไก่เหมือนกระปี้กระเป๋าเหมือนคนนะพี่ลือคนนี้ก็ต้องมีฮอร์โมนอย่างเพศชายก็ต้องเทสโทสเตอโรนเติมเข้าไปเพื่อให้เรา เหมือนเวลาเราเจอผู้หญิงอะ อ่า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 ใช่มันจะหลั่ง
กล้าขึ้นกล้าขึ้นอ๋อมันก็เลยไปทำให้มีเป็นบำรุงพ่อพันธุ์ระบบน้ำเชื้อรังไข่ได้ถ้าให้ตัวเมียก็ตัวเมียก็กรีดกระกิดกันของตัวผู้แบบนั้นไหม
อืม ใช่ใช่ใช่ ใช่มันเหมือนจะเติมฮอร์โมนพวกเมทไทโอนีนไลซีนตัวนี้มีหมดครับ
อืม เอาเหรอ
ใช่ครับเหมือนเติมเข้าไป
นี่ขายมาตั้งนานไม่รู้นะ <laughs> แต่ผมรู้อย่างนึงว่ามันทำให้ไก่คึกมันห้าวไก่สมบูรณ์นะครับตัวเนี้ยมันทำให้
ใช่ ใช่
อ๋อนี่ก็คือบูทฮอร์โมนนะครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้เป็นหนึ่งในชุดเลี้ยงเพราะทำให้ไก่มันกล้ามันห้าว
ใช่เป็นชุดเลี้ยงไก่หนุ่ม
ครับ ตัวนี้ สีแดง นี่
เลเซล
เรดเซล
ตัวนี้นะครับบำรุงเกล็ดเลือดบำรุง คือตัวนี้จะเกี่ยวกับพวกวิตามินบำรุงเลือดถ้าลองชิมดูตัวนี้จะเปรี้ยวเลยนะ
อ้าวเหรอ
ใช่ครับ
คนกินได้เหรอ
ลองชิมดูมันจะเปรี้ยวๆขมๆ
เออไม่เอาอะ เออ
<laughs> มันจะเปรี้ยวๆขมๆนะครับมือยัง วิตามินน่ะสำคัญกับไก่สายตา ร่างกายเกล็ดเลือดเม็ดเลือดพวกนี้สำคัญหมด พวกนี้ทำให้ไก่แดงสด
อ๋อ คือง่ายๆ หน้าซีดๆจางๆความสมบูรณ์ก็คือทำให้หน้ามันแดงขึ้น
ใช่ไก่ขาดวิตามิน
เลือดมันดีขึ้นอ๋อเป็นวิตามินรวม
ใช่ วิตามินรวมครับ
ถ้าพูดภาษาไก่ชนก็ทำให้หน้าแดงแหละ
ใช
อัน่นี้ทำให้คึก คึ
B12 B1 B2 มี
กเสร็จต้องหน้าแดงด้วย
ใช่
คู่กันแต่ถ้าให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็แม่พันธุ์ก็จะคึกหน้าแดง
สมบูรณ์เลยครับ
สมบูรณ์
ใช่
อ่ะและอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้คืออะไร
ตัวนี้คือตัวฟอกเลือดพี่ลือ
ครับ
เคยเห็น ยานกพิราบไหมเมื่อก่อนมันเป็น
ซูเปอร์ไฟ
ไอเดียพิวอะ ตัวนี้ก็เหมือนไอเดียพิวเลยแต่สกัดมาเป็นน้ำ
ไอเดียพิวเป็นเม็ดกระปุกละ 1,000 กว่าบาท
ใช่ ตัวนี้เหมือนตัวฟอก ไก่เนี่ยเวลาเลี้ยงแล้วสมุนไพรวิตามินอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันทำให้เลือดมันฝาดเลือดมันฝาดตัวนี้เหมือนไปช่วย ฟอก ทำให้ระบบขับถ่ายดี
ครับ
ตัวเนี้ยครับทำให้ฟอกเลือดทำให้เลือดไม่ข้นจนเกินไป
มันคือยานกพิราบถูกไหม
ใช่ใช่
แล้วก็สกัดมาเป็นน้ำ
ใช่ครับ
อ๋อ
ตรงนี้สำคัญเลยทำให้ขี้สวยถ้ากินตัวนี้นะขี้มันจะสวยมากเลยไก่นะครับ
ทำให้บินดี
มาเหมือนนกเขาเลย ขี้สวยเลยใช่ครับขี้มันจะเป็นขุย
เหรอ
ขี้ไม่เละ
อ๋อก็มาเกี่ยวกับระบบภายใน ฟอกเลือดเกล็ดเลือดลำไส้
เราบำรุงแล้วเราก็ต้องดูแลระบบขับถ่ายเขาด้วยนะครับ
อ๋ออย่างนี้มาอย่างนี้อ๋อมันถึงออกมาเป็น3 ขวด3แบบคู่กันอย่างนี้นะ
ใช่แต่ละตัวหน้าที่ต่างกัน
ถือหน่อย อย่างนี้ฮะนี่ก็เลยเป็น
สามเซียน
ชุด สามเซียนเป็นชุดอย่างนี้นะครับ
อีกอันหนึ่งนู่น
นะอ๋อเละ
<laughs>
นี่ก็คือ สรรพคุณเขาเกื้อกันอยู่
ครับ
นะครับคึกแดง สมบูรณ์ คล่อง ภายในดีนะครับก็อันนี้ถามผู้จัดการโดยตรงเลยไม่ต้องเชื่อผม นี่ผู้จัดการเขาผู้จัดการซีพีเขาตอบให้เลย นะครับ ก็มาแนะนำดีกว่านะครับไม่ได้โฆษณาขายเพราะว่ามีขายอยู่ทั่วประเทศอยู่แล้วแต่ถ้าใคร หาไม่ได้ก็สั่งได้ที่ผมเป็นตัวแทนอยู่
อืม
ตัวนี้กระปุกทอง
ตัวนี้เป็นโปรตีนนะครับแต่เป็นโปรตีนที่ช่วยเสริมกล้ามเนื้อแต่ละตัวหน้าที่ไม่เหมือนกันเลยนะพี่ลือ ตัวเนี้ยมันเป็นโปรตีนแต่ไม่ใช่โปรตีนแบบ นมอัดเม็ดอะไรเงี้ยคือไก่เนี่ยไม่ใช่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมันย่อยนมไม่ได้อยู่ละ
สงสัยอยู่มันใช่เวไหม
เป็นเวย์แต่เป็นเวย์สำหรับไก่โดยตรง คือเวย์โปรตีนเนี่ยมันมีส่วนประกอบของนมอยู่แล้วแล้วไก่มันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนาะตัวนี้ก็จะทำมา มันไม่มีหางนมอ่ะไม่มีส่วนประกอบของหางนมนะ
ครับ
แล้วตัวนี้ทำช่วย ซ่อมแซมกล้ามเนื้อส่วนสึกหรอส่วนมากอะถ้าสมมุติว่าเรานั่งอ่านข้างขวดจริงๆนะตัวนี้มันจะให้กินตอนเย็น
เอาทำไม
มันจะช่วยซ่อมแซมส่วนสึกหรอ
อ๋อคือบำรุงให้ทุกกล้ามเนื้อที่
เช้าเราออกกำลังกายแล้วอะไรแล้วเนี่ยฮะตัวนี้จะไป ถ้าดีต้องกินตอนเย็นช่วยเรื่องช่วยตอนก่อนนอนได้ดีเลย
อ๋อไก่ก็อ๋อ
ลองดูดิพี่ลืมมีเขียนบอกไหมเขาให้กินเวลาเย็นอ่ะ
เคยอ่านทักทีว่ารู้แต่ว่ามันเป็นตัวเนี้ยคือถ้าไก่ผอมๆมาให้กินเนี่ยมัน ปั้นขามันจะเพิ่ม
นี่ไง มีอยู่นะ ป้อนให้กินตอนเย็น
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อมันไปซ่อมแซมนะฮะ
ใช่ตัวนี้เป็นตัวซ่อมแซมส่วนสึกหรอ
อ๋อ เออเว้ย
ถ้าวันไหนนวมวันไหนอะไรเราให้กินตอนเย็น2 เม็ดเลย
อ๋อ
ใช่ถ้าวันไหนเราเลี้ยงหนักนะครับ
ครับไอ้ตัวนี้ก็มันก็มีประโยชน์เกื้อกันอย่างไอ้สามตัวนั่นน่ะบูทก็คือช่วยให้ไก่คึกไก่กลับมามีความกระเฮี้ยนกระหือรือ
ใช่ใช่
คึกคักนะครับตัวเลสก็คือทำให้ไก่กลับมามีวิตามินที่ขาดไปแล้วก็กลับมาหน้าแดงเกล็ดเลือดสมบูรณ์ส่วนซูเปอร์ไฟก็ทำให้ออกซิเจนในเลือดเพิ่มมากขึ้น
อืม
พกำลังมันก็เพิ่มขึ้น ระบบย่อยกับถ่ายก็ดีขึ้น
เลือดไม่ข้นอ่ะอืม ใช่ครับ
ส่วนตัวนี้ก็ทำให้กล้ามเนื้อ
ช่วยซ่อมแซมส่วนสึกหรอ
ก็แฟมสึกแล้วก็เสริมสร้างได้มั้ง
ใช่ครับแต่ตัวนี้เวลากินไม่รู้เป็นไรไก่ชอบห้าวมันสู้ไก่ไวนะ ไอ้ตรงนี้แล้วมันจิกด้วย <laughs> ไก่มันเอาจิก
เพราะส่วนผมว่ามันที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะมันสมบูรณ์ครับ
ใช่ใช่
มันได้รับสารอาหารที่เพียงพอแล้วมันก็คึก
แต่ตัวนี้ตัวพลังงาน
ไฮไลท์
ตัวนี้ค่อนข้างสำคัญเลยตัวนี้เป็น L-Carnitine
แชมเปี้ยนพัทครับ
พวกนี้จะเก็บสะสมพลังงานที่เรา เหมือนว่าเวลามันจะหมดอ่ะมันจะดึงออกมาไม่ให้มันหมดตัวเนี้ยนะ ถ้าสมมุติว่าไก่ไม่มี L-Carnitine แหล่งเก็บพลังงานสำรองเนี่ย มันจะดึงพวกไขมันดึงอะไรไปใช้แล้วไก่ตีมาเนี่ยน่องมันจะแฟบ ถ้าตัวไหนกำลังไม่ถึงหรือยาไม่ถึงเนี่ยน่องมันจะแฟบ
อืม
เหมือนว่าไก่มันหมดอ่ะมันต้องการพลังงานจนดึงกล้ามเนื้ออะไรไปใช้จนหมดอย่างนั้นนะครับถ้าไม่กินตัวนี้นะ
ครับ
ผมว่าตัวนี้สำคัญ
อ๋อเป็น L-Carnitine ถือว่าแพงนะหลอดนี่แพงที่สุดในบรรดา ผลิตภัณฑ์ที่วางอยู่ข้างหน้านี่นะฮะ
แต่ให้กินเยอะอ้วนนะครับเนี่ย
แต่ตัวเนี้ยมันเป็นเขาเรียกว่าเคล็ดลับดีกว่าที่ผมใช้เนี่ยเป็นเรียกว่ารีด
ใช่
พลังงานที่เป็นไขมันเป็นกล้ามเนื้อออกมาใช้โดยเก็บเป็นพลังงานถูกไหม
เก็บตัวนี้เก็บครับเป็นตัวเก็บ
อ๋อเหมือน
เป็นแหล่งพลังงานสำรองอ่ะอย่างกับ power bank อย่างเงี้ยเรา
ก๊อกสองก๊อกสอง
จะหมดเสียบ
อ๋อ
power bank บูตติดขึ้นมาเงี้ยครับ
โดบก็ทำให้ขึ้น
อืม
ถ้ามีพลังงานสำรองอ่ะ
ใช่
นะครับก็ตัวนี้คือแชมเปี้ยนพัท
แต่ต้องคุมดีๆนะครับถ้าเลี้ยงตัวนี้มันน้ำหนักค่อนข้างมันค่อนข้างเข้มข้นเลยแหละ
มันเหมาะกับไก่ยังไง
ต้องออกกำลังกายเยอะ ถ้าให้กินตัวนี้ต้องออกกำลังกายให้ถึงนะครับ ไม่งั้นนะอ้วนไปเลย
ปั้มถึงนวมถึงด้วย
ใช่
อ่า
บินต้องบินให้ถึงนะครับ
ฮะ แชมเปี้ยนพัทตัวนี้มันแต่ผมแนะนำลูกค้าเป็นพวกไก่แข็ง ไก่ที่แข็งแข็งแล้วอ่ะที่จะชนแพงแล้วอ่ะ
ใช่ เช้าบิน150 200เย็นบินอีก100ไม่หมดเลย
แล้วก็นี่
อย่าโดบครับ
ยาโดบ ของ
number one
number one
มีสี่ตัว
สี่ตัว
ของเราน่ะมีสี่ตัวมี
รูปขึ้น
เกลือแร่ตัวหนึ่ง
ครับ
มีน้ำส้มรับแรงกระแทกตัวหนึ่งช่วยบูสต์ช่วยเป็นไอ้นี่เนาะเกลือแร่เนาะ
ไอ้ขวดน้ำส้มเนี่ยขวดเล็กเนี่ยขวดขาวๆเนี่ยนะฮะมันคือ กลูโคสเข้มข้นถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่าฮะ แล้วไอ้ขวดใหญ่อ่ะไอ้แรงสองพัดอ่ะ
ขวดใหญ่นี่ก็เป็นน้ำเชื่อมเป็นยาโดปกติเลยครับช่วยให้ไก่กระปรี้กระเปร่า
อ่าฮะแล้วสีชมพู
เป็นตัวนี้เป็นยาแก้ปวดครับเป็นยา
สีแดง
สีแดงเป็น เป็นอะดรีนาลีนตัวนี้ทำให้ไก่ปลอดโปร่งหน่อยสมองไม่ตื้อ
โอ้ โอ้โอ้ อืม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 
ช่วยให้มันโล่ง
ให้มันบินดีขึ้นอ่ะถ้าพูดถึงภาษาเซียนก็อันนี้แก้ปวดลดบวม
อ่า
อันนี้ยาบิน
อ่า
อันนี้กูโคส
อ่า
อันนี้ก็
เกลือแร่น้ำเชื่อม
น้ำเชื่อม
อืม
ก็สี่ตัวใน
ใช่
เซต
คนจะเข้าใจง่ายหน่อย
แค่ ถ้าใช้ด้วยกันเนี่ยมันเป็นงานวิจัยทั้งหมดถูกไหมพี่อาจารย์
ใช่ครับมันต้องเกื้อกันหมดเลยแต่ละตัวคือยาของเราเนี่ยออกแบบมามันจะไม่มีตัวหนึ่งที่ทำหน้าที่สองอย่างเลย มันจะแต่ละตัวก็จะเด่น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 ไปแต่มารวมกันมันจะดีมากเลย
อืม
ใช่ครับ
แล้ว ตัวนี้
ตัวนี้เป็นซูเปอร์ออนนี้ ตัวนี้เนี่ยถามว่า มันก็เป็นยาแก้หวัดได้นะพี่ลือแต่ให้ดีเนี่ยสมมุติว่าไก่เราติดมัดจำวันจันทร์ปุ๊บ
อืม ครับ
ตัวนี้ให้กินได้นะเพราะตัวนี้เป็นยาเหมือนเป็นยาคุมไก่มากกว่า
ครับ
ไม่ให้ไก่สะดุดไม่ให้ไก่ป่วยตัวนี้ให้กินได้เลยวันเว้นวันก่อนจะไปตีเนี่ยไม่มีฤทธิ์ง่วงนะ
ครับ
ปกติพวกยาแก้หวัดพวกนี้มันจะมีฤทธิ์ทำให้เราง่วงอย่างก็ยาแก้แพ้
ซึมซึมซึม
เรากินยาแก้แพ้ไปก็ทำ
มีผลกับไก่เลี้ยงไหม
ไม่มีผลผมก็ใช้ครับผมก็ใช้อยู่
อ่า
ตัวนี้มีผลกับไก่เลี้ยงเลยไก่จะไม่ง่วงไม่ซึมครับ
เป็นงานวิจัย
เป็นยาคุม เหมือนมันจะโปรเทคเหมือนป้องกันไว้ไม่ให้มันป่วย เวลาไก่เราติดมัดจำมานะครับ
กดมันไว้ไม่ให้เชื้อโรคมันกำจัดเชื้อโรคที่รับเข้ามาใหม่ดีกว่า
อ่า ป้องกันป้องกันไม่ให้มันเข้ามาทำให้ไก่เราป่วยได้ก่อนชนครับ
เพราะฉะนั้นแล้วไก่จะไม่ผิดฟอร์มถ้าติดตัวนี้ไว้ให้กินตอ่นไปเปรียบหรือไปหาคู่หรือก่อนไปชนได้ไหม
ใช เราอะไปหาคู่มาแล้วอะเรากลับมาเราเจอไก่เยอะพี่ลือ
อ่า
มันได้รับเชื้อโรคมาแน่นอนแหละแต่ว่าตัวไหนจะร่างกายดีร่างกายแข็งแรงจะไม่รับเชื้อเข้ามาอย่างเงี้ยครับ ก็ให้กิน
ไม่แล้วถ้าอย่างวันเนี้ย เราจะไปชนเราให้กินพรุ่งนี้เมื่อวานได้ไหม หรืออย่างวันเนี้ยพรุ่งนี้เราจะไปชนเราให้กินวันนี้ได้ไหมป้องกันไว้เลยได้ไหม
ได้พี่ลือแต่ถ้าวันชนแล้วเนี่ย เราก็ถ้าสภาพไก่เราสมบูรณ์เราก็ไปชนเลยก็ได้นะ
อ๋อ
ใช่อันนี้ตัวนี้มันเป็นตัวป้องกันเฉยๆครับเพราะมันน่าจะ
กลับมาก็ป้อนไว้หน่อยก็ได้ชนเสร็จอ่ะ
อ่า หลังจากเราติดมัดจำมายังไงเราก็ต้องให้กินอยู่แล้วเพราะรับเชื้อมาแน่นอนแต่จะแสดงอาการหรือเปล่าเนี่ยอีกทีนึง
อืม ครับ อันนี้ก็จบภาคส่วนของแนะนำผลิตภัณฑ์ CP ซึ่งผมว่าหลายๆคนรู้จักอยู่แล้วเพราะว่าแบรนด์นี้ผมเป็นตัวแทนอยู่3ปีแล้วครับขายมา3ปีแล้วขายเป็นอะไรเป็นแสนขวดแล้วมั้ง
ขายเยอะ
น่าจะเป็นแสนขวดนะครับแล้วก็ส่วนตัวเสริมนะครับก็ อันนี้ ยาสมุนไพรพี่แสงสะดาวหวานนะครับ ก็พี่แสงก็หลายคนรู้จักดี
อืม
สูตรโบราณ 30 ปี ผมเห็นพี่เขาตั้งใจอยากจะทำแล้วทีนี้เราก็เอ๊ะพี่จะหาเรื่องเหนื่อยทำไมนะ ก็เขาบอกว่ามันดี เชื่อผมดิผมใช้เลี้ยงคู่กับพวกเนี้ยอยู่ เพราะว่าเราก็ส่งยาเลี้ยงพวกเนี้ยให้พี่แสงเลี้ยงด้วยนะครับ
อืมอืม
แล้วพี่แสงก็ใช้ตัวเนี้ยคู่ด้วย แล้วปรากฏว่าไก่มันออกมาสดหลังๆเนี่ยจะเห็นว่าไก่พี่แสงแต่ละตัวเนี่ยจะสดจะแดงจะบินดีบินขาบนะ ลองดูนะแต่ว่าเขาใช้พวกนี้จริงๆนะไม่ได้อวยนะครับแล้วก็สมุนไพรเขาจริงผมก็เลย
โอ้ใช้จริงพี่แซง ใช่ครับ
ทีนี้ก็เลยมีคนขอแบ่งเขาเยอะก็เลยทำออกมาขายนะครับ ก็ผมก็รับมาเป็นตัวแทนให้นะครับสำหรับอยู่ในชุดนี่ก็คือที่จัดชุดกันอยู่ก็คือพวกกับ CP เนี่ยใช้คู่กัน ลูกค้า happy มากนะ
ผมว่าดีนะยาพี่แสงก็ดีนะกินแล้วไก่ก็คึกดีเหมือนกันครับคึกดี
ครับ นี่
เลือดฝาดดีครับ
ไปดูคลิปย้อนที่ว่าเขาทำดีมาก คนกินได้เลยอ่ะอันเนี้ย
อืม
เครื่องจักรราคาแพงซื้อมาลงทุนเยอะอยู่ ส่วนพวกนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ อยู่ในเครือของผมนะครับตระกูล YG มี YG Go YG พัดแล้วก็ YG เม็ดพวกนี้ก็สรรพคุณแตกต่างกันไป อันนี้ก็จะเป็นหวัดหน้าบวม อันนี้ก็พวกโรคหวัดชนิดรุนแรง พวกโคม่าแล้วนะครับ อันนี้ก็พวกป้องกันโรคบิด โรคขาอ่อน พวกอ่อนแรงนะครับ ถ้าพวกคู่เนี้ยใช้คู่กันได้นะครับ ใช้ป้องกันไว้นะครับ อย่าทำให้มันป่วย ถ้ามันป่วยแล้วเนี่ย มันนอนไปแล้วเนี่ย คือถามว่า
โอ้โห
อันเนี้ยถามผู้จัดการเนี่ยเป็นสัตวบาลเนี่ย
ผมว่า พวก พวกยารักษาเนี่ยควรมีติดซุ้มไว้ครับป้องกันไว้เลยไก่เราจะป่วยหรือยังไม่ป่วยเนี่ยผมว่าเราซื้อไว้ก่อนดีกว่าถ้ามันมีอาการขึ้นมาเราให้กินเลยมันจะไม่ทรุดอ่ะ
อย่างฝนลงเนี่ยเราเอาผสมน้ำได้เลย
อืม ใช่ถ้าไก่มันทรุดไปแล้วมันรักษายากไปเลย
ครับ
เราป้องกันไว้ก่อนดีที่สุดเลยเพราะว่าเรื่องแค่นี้มันไม่กี่บาทเองค่าตัวไก่เรามันโอ้โหบางตัวซื้อมาตั้งแพง
อย่าทำให้ป่วยดีกว่าเพราะป่วยแล้วยุ่งปวดหัว
อืม โอ้
แล้วนี่นะหลายคนนะผมบอก FC นะบอกลูกค้าด้วยนะ ไก่ป่วยแล้ว
โอ้
นอนแล้วพี่ยาถึงวันไหน ผมไม่ได้วิ่งไปส่งเองนะบางเรื่องนะผมจะเล่าให้ฟัง
อืม
เขาก็ห่วงไก่เขาก็ห่วงในยาเราอ่ะ
อ่า ทุกคนน่ะรักไก่หมด แต่ไม่ซื้อเตรียมไว้ชอบมาแบบพอเป็นแล้วค่อย พี่ลือ
จะเอาเดี๋ยวนั้นจะเอาพรุ่งนี้
<laughs> เราก็ ส่งรถทัวร์มาได้ไหม
มันอย่างน้อยมันต้องมี3 วัน
<laughs> อ่า
2 วันถึง3 วันอ่ะกว่าไปถึงเนี่ยถ้าสภาพร่างกายไก่แย่เกิน 70% ยามจะช่วยฟื้นได้ไหม
โอ้โห ให้อะไรไปก็ไม่ตอบรับแล้วครับเหมือนคนจะตายอ่ะ ให้อะไรไปก็ร่างกายรับไม่ไหวหมอไม่ให้ยาดีกว่าอะไรประมาณนั้นอ่ะ
อันนั้นมันหมายถึงปาฏิหาริย์นะ
<laughs>
แต่ว่ามันก็มีโอกาสหายก็มีแต่โอกาสไม่หายก็เยอะเราก็จะมาผิดหวังกันแต่ผมอยากแนะนำก็คือว่า
อืม
เมื่อฝนเริ่มตกก็เริ่มสั่งไปไว้ซะ
ใช่
อากาศเริ่มเปลี่ยนเริ่มเข้าหนาวเนี่ยปลายฝนต้นหนาวเนี่ยเดี๋ยวเถอะ
ผมว่ามันเป็นยาสามัญ อย่างกับคนต้องกินพาราไปเลย มันต้องติดไว้ก่อนเลยดีกว่า
แล้วถาม ผู้จัดการน่ะ CP มีวัคซีนไหม
วัคซีนหวัดเหรอครับ
ครับ
มีครับมี วัคซีนหวัดก็มี
วัคซีนรวมโรคพวกนิวคาสเซิลอะไรพวกนี้มีไหม
รวมเลยครับรวมเลยเป็นหวัดรวม
อืม
เป็นหวัดรวมหวัดรวมมีครับมี
หาซื้อได้ที่ไหน
โอ้สั่งได้ที่พี่ลือเดี๋ยวเอาให้พี่ลือเป็นตัวแทนจำหน่ายได้เลยครับมัน
สั่งที่ผมก็ได้ วัคซีนนะครับ
ถ้าปลายฝนต้นหนาวเนี่ยต้องติดไว้ผมว่าติดไว้ดีกว่าทำไว้เลยก็ดีครับ ปีหนึ่งเราทำแค่3รอบก็พอหรือถ้าใครไม่สะดวกทำวัคซีนก็2รอบก็พอแล้วครับก่อนเปลี่ยนฤดูกาลเนี่ยนะ ครั้งแรกเลยต้นปี ครั้งที่2เนี่ยประมาณกรกฎาก็พอแล้วครับผมว่านะปีละ 2ครั้ง
อืม
พอละ ช่วงเปลี่ยนโรคในไก่อันตรายที่สุดเลยโดยเฉพาะ ก่อนหน้าหนาวเนี่ย <laughs> มันเป็นช่วงที่โรคเข้าเยอะที่สุดเลยครับ
ยาก็เอาไม่อยู่นะ
ปลายฝนต้นหนาว
อาจเอาอยู่แต่เสียหายเยอะ
สอง
20-30% น่ะ
สองวันนี่หมดบ้านเลยนะครับ <laughs> ไม่ทันไม่ทัน
เอาไม่ทันนะบางทีอ่ะ นะครับก็
อืม
ส่วนใหญ่ ตัวผมเนี่ยไม่ได้เป็นตัวแทนอาหารนะต้องแจ้งทางเพื่อนๆสมาชิกนี้ก่อนเพราะว่าเคยลองจะเอามาทำแล้วนะครับมันไม่ไหวค่าส่ง
ค่าส่งมันค่อนข้างสูง
<laughs> ใช่ไหม
ใช่ใช่
เราเคยลองทำส่งกันแล้ว
ผมว่าขาดทุนนะครับตอนที่ทำนั่นอ่ะ
ค่าส่งมันแพงนะครับ
ใช่ยิ่งตอนนี้ยิ่งขึ้นกันทุกบริษัทเลยนะครับค่าขนส่ง
อย่างพวกเนี้ยก็แพงนะเนี่ยอย่างผมถามผมบอกเลย
ไม่ไหว แพง
แต่ปกติผมขายแต่ของ CP อยู่เนี่ย พวกยาพวกเนี้ยมันไม่หนัก
อืม
มันไม่ถึงครึ่งกิโล
อืม
ค่าส่งมันก็จะเรทไม่เกิน50 บาทบวก
<laughs>
กิโลนึงแล้วกิโลนึงขึ้นไปอีก 15-20% นะค่าขนส่งอ่ะแต่ผมขายราคาเดิมผมก็ของพี่แสงแกอัดมาแน่นจริงนะครับ
หนักเป็นโลอ่ะ <laughs> อืมอืมอืม
อันนี้ก็ อยากจะเรียนให้สมาชิกทราบว่า ไม่ได้ขายถูกขายแพงไม่ได้ว่า กำไรมากมายผมขายเท่าท้องตลาดหมดนะครับแต่เรารับประกันทุกความพอใจส่งไปแตกรั่วซึม
อืม
เสียหายเราเคลมให้
รับผิดชอบให้
เราเคลมให้ ส่งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับแล้วก็มีกิจกรรมร่วมสนุกในกลุ่มผม
มีตลอดนะผมไม่เรืออะ
นะ มีแจกมั่งบางทีก็ไลฟ์ใน TikTok วันดีคืนดีนึกอยากแจกก็แจกนะครับก็ฝากติดตามไว้แล้วกันก็อยากให้เอาไปทดลองใช้ครับลองเปิดใจดูกับผลิตภัณฑ์ของNumber
เออ ใช่
One
ผมว่าไม่ผิดหวังหรอกแล้วอาจจะสั่งซ้ำด้วย
เพราะว่า ถึงจะมาทีหลังนะแต่ก็ตั้งใจทำมาดีนะ
ใช่ผ่านแลบอย่างดีอะคือเรามาทีหลังอะดังกว่าอยู่ละ
เพราะว่าผมขายมา3 ปีไม่เคยมีปัญหาเลยเชื่อไหม
ใช่
ไม่มียาบูด
ไม่เสียพี่ลือ
ไม่เสียแปลกมาก
ใช่ ไม่เสีย
ไม่ ใช่มันในไม่ยาบูในที่นี้หมายถึงว่า เราสั่งมาแล้วเรามาเจอตกตะกอนอะไรก็ไม่มีนะ
ไม่มีไม่มี
ลูกค้าเอาไปก็ไม่เคยมีนอกจากเขาใช้หมด
อืม
หลังจากเปิดแล้วก็ควรใช้ให้หมดภายใน1 เดือนอ่ะ
ใช่
ไม่ใช่ถ้าไม่นั่นก็เก็บไว้ในตู้เย็นครับ
ไม่มี feedback กลับมาในทางลบเลยนะครับ
ไม่มีเลยครับแล้วก็
อืม
ผมเชื่อว่ามาตรฐานของบริษัทอะ สำคัญแล้วก็เป็นงานวิจัยอย่างที่ผู้จัดการบอก งานวิจัยที่ออกมาสำหรับสัตว์ปีกโดยตรงไม่ได้คิดเองไม่ได้มโนเองเอานู่นมาใส่นี่แล้วกูจะมีพลังมันไม่ใช่
ทดลองใช้หมดแล้วครับ
สมัยนี้ทุกอย่างมันคือวิทยาศาสตร์ถูกไหม
ใช่แล้วก็ปรับสูตรไปเรื่อยเราอิงจากวิทยาศาสตร์การกีฬานี่แหละครับ
ครับก็จะสั่งอาหารอยากรู้ที่ร้านขายอาหาร
โอ้โหโทรหาผมได้เลยจังหวัดไหนจังหวัดไหนครับผมพอมีข้อมูลค่อนข้างเยอะครับ
เดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้นะครับขึ้นเบอร์หน้าคลิปให้ส่วนผลิตภัณฑ์พวกนี้นะครับก็มันจะมีอยู่ตามตัวแทนด้วยนะ
อ่า มีครับบางร้านก็มีตัวแทนก็มีเหมือนกันครับใช่
ส่วนถ้าใครไม่สะดวกจะไปตามหาซื้อตามตัวแทนก็สั่งได้ที่ผมเป็นตัวแทนอยู่ถ้าทางภาคเหนือเชียงใหม่เนี่ยถ้าอยู่ใกล้ก็เดี๋ยวเอาไปส่งให้เลย นะครับเดี๋ยววิ่งขับรถไปส่งให้นะครับถ้าอยู่ใกล้นะครับ
อืม
ก็ใช้ดีนะครับก็วันนี้ก็เอาตัวผู้จัดการมา ออกคลิปด้วยเพราะไม่ได้ทำคลิปแนวนี้นานนานแล้ว
ใช
คิดถึง FC เหมือนกันแล้วก็คอมเมนต์พี่ลือไม่ทำคลิปเหรอไม่ทำคลิปมันไม่ใช่อะไรข้อจำกัดในการทำ
่
YouTube มันเยอะ
โอ้โห
ช่อง CP
เดี๋ยวนี้มันเยอะ
เองก็ปิวไม่ใช่เหรอ
ใช่ แต่คนเดี๋ยวนี้ผ่านมาเล่น TikTok กันเยอะเขาก็น่าจะเจอปัญหาแบบเราบ้างนะบางคนลงไก่ลงอะไรละเมิดนิดๆหน่อยๆคนดูก็เขาก็น่าจะซึมซับอยู่ว่ามันเดี๋ยวนี้มัน อะไรมันก็ยากในการลงคลิปอ่ะ
เขาหนีไป TikTok กันเยอะ
อืมใช่
ผมก็มีช่อง TikTok ชื่อเดียวกับ YouTube เลยครับแต่ก็เดี๋ยวก็จะไปซอยลง
อืม
TikTok มั่งแต่ว่า TikTok เขาก็จำกัดอ่ะ3 นาที 5 นาที
โอ้
มันก็
ใช่
อย่างคลิปเราอัดกันทีนึงก็ครึ่งชั่วโมงนะ แต่ทีนี้มาเอาไปซอยอ่ะมันต้อง10 คลิปอ่ะคนดูเบื่อก่อน
ใช่ใช่ใช่ตัดแต่ไฮไลท์สำคัญสำคัญ
ก็มาทำงาน2 รอบ
ใช่ครับใช่
นะ ครับแต่ก็มีก็ทำให้ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกัน ก็ไม่มีอะไรแล้วมั้งสำหรับทิศทางของไก่ชนก็ ผมว่าสมัยนี้ต้องมีแข้งหน้า
ต้องมีถ้าไม่มีแข้งหน้าก็ต้องพิเศษอะ แข้งลึกๆเลยตีให้แข้งหน้าหายไปเลยอะ เพราะไก่โดนหูเยอะแข้งหน้ามันส่วนมากมันจะหายอยู่แล้วครับ
อ่ะแล้วถ้าแข้งลึกด้วยแข้งหน้าตีหูด้วยทำไง
โอ้โห พิเศษเลยอย่างนั้นนะครับ
แต่ว่าผมทำนะ
อย่างนั้นพิเศษเลย
เอานี่ฝากไว้เป็นแง่คิดสำหรับน้องๆมือใหม่แล้วก็นัก breeder แล้วกัน ผมว่ามีแข้งหน้ามันขายง่ายว่ะ คือ จุดประสงค์คนไม่เหมือนกันอย่างของตันก็อาจจุดประสงค์จะไปสนามอย่างเดียว จุดประสงค์ของผมก็อาจจะทำยังไงให้ลูกค้าชอบแล้วเขามาซื้อเราวะ
อืมอืม
มันจะมีกลุ่ม2ตลาดนะครับ ตลาดผลิตภัณฑ์เหมือนกัน ผลิตภัณฑ์ไม่จำเป็นจะต้องเอาไปเลี้ยงชนอย่างเดียว
อืม
คุณจะไปบำรุงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ได้
ใช่บางคนไปบำรุง
คุณทำไก่ขาย เอาไปบำรุงไก่หนุ่ม ทำเนื้อทำตัวสัก7-8 วันป้อนยาสักอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์แล้วเตะทำคลิป มันมีกำลังดีกว่ามันสมบูรณ์กว่า
ใช่
ลูกค้ารับไปเขา happy
ใช่
ไก่ขนมันเงาแดง พวกนี้มันมีผลมันช่วยได้ไม่ใช่ว่า ไม่ได้เลี้ยงตีไว้ไม่ได้สนใจกูไม่มองของตรงนี้มันไม่ใช่นะครับ
มันต้องบำรุงหน่อยครับไก่มันจะฟื้นไวด้วยกำลังดีฟื้นไว
และยิ่งคุณทำไก่เตะ มันต้องกำลังดีเพราะถ้ากำลังไม่ดีเนี่ยมันจะเตะเหมือนเตะไม่โดนล้มลุกคลุกคลานมันจะทำให้เราขายยาก
โอ้กล้ามขาต้องมี ใช่ บางตัวพี่ลือกล้ามขามาแล้วมันสปริงเวลาถึงพื้นมันพุ่งต่อเลย ก็มี
เด้งอย่างเดียว
ใช่ใจมันคิดอยากจะทำมันทำเลยแต่บางตัวเนี่ยลงมาแผะ ใจคิดอยากจะเตะ
ไม่ขึ้นแล้วเหม็นเหม็น
เงยหน้าขึ้นมาเขาเสยเอาตัวนั้นคัดทิ้งไปแล้วไม่ดีแต่จริงๆอาจจะเป็นไก่ดีก็ได้นะแต่แค่เรายังบำรุงมันไม่ถึงแค่นี้ครับ
ราคาไม่กี่บาทครับชุดถ้าเป็นชุด3 ขวดเนี่ยแค่300นิดๆรวมส่งนะ ตกขวดนึงไม่ถึง100นะถ้าเป็นอย่างเงี้ยพวกเนี้ย
ใช่ใช่ถูก
ยกแพ็คยิ่งถูกยกแพ็คก็มีนะครับอยากได้ยกแพ็คก็สั่งยกแพ็คได้เลยนะครับก็อยากฝากไว้ว่า วัตถุประสงค์คนเล่นไก่เนี่ยมี2แบบ
อืม
1ไปสนาม2เพื่อพัฒนาแล้วก็เพื่อจำหน่ายเพื่อเป็นรายได้มาเลี้ยงครอบครัวนะครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งก็ฝากไว้ครับก็นาทีนี้นะสำหรับผมแล้วก็อย่างถามตันทางเหนือเนี่ย
อืม อืม
เขามีแข้งหน้ากันหมด
โอ้โหมันต้องมีอะครับ
บรรลุบรรลัยเลยนะเนี่ย
โอ้โห
ไม่เหมือนแต่ก่อนผมบอกเลยเด็ก
ถ้าซุ้มไหนไม่มีนี่ถ้าโดมานี่นะ มันถอยยิงถอยยิง
ยกเดียว 40 เลยอะนะ
<laughs> มันได้เปรียบ
ฝากไว้ มองหาแข้งหน้า
ครับ
มองหาผลิตภัณฑ์ดีๆอาหารดีๆที่เขาทำมาเพื่อไก่ชน
อ่า
แล้วก็มีที่ปรึกษาดีๆนะครับใครอยู่ภาคเหนือเนี่ยอย่างจังหวัดที่เอ่ยมาภาคเหนือตอนบนนะ
ครับ
เชียงใหม่ลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่าน
อืม
น่านด้วยเนาะ
น่านด้วยครับ
แม่ฮ่องสอนก็นานๆทีนะครับก็โทรหาผู้จัดการสตันได้เลย
ใช่ โทรหาผมได้เลยครับโทรได้เลย
เบอร์โทรขึ้นไว้ให้แล้วนะครับหรืออยากปรึกษาทำฟาร์มเขาเห็นฟาร์มมาเยอะเขาเข้าไปมาเจอคนที่ประสบความสำเร็จมาแล้วไปเจอมือใหม่ไปเจอนักพัฒนาไปเจอ
อืม
คนที่ชนจริงเนี่ยบางทีผมก็ได้ข้อมูลจากเขาเฮ้ยซุ้มนั้นซุ้มนี้ดีซุ้มนี้ดี ไปอย่างนี้เขาพัฒนาอย่างนี้ว่าพี่สายนี้แม่งมาว่ะเรา
อืม
อาศัยข้อมูลจากเขาก็ นะครับเราอย่าปิดกั้นตัวเองเปิดใหม่แล้วเนี่ยผมวันนี้ผมมาเผยแหล่งความรู้ของผมอีกคนนึงละนี่นะครับก็คือผู้จัดการสตันนะครับ
อืม
ก็โทรสอบถามโทรพูดคุยกับเขาได้
อืม ใช
ข้อมูล่ ซุ้มไหนทางเหนือดี
อืม
ถามเขา
โอ้
ซุ้มไหนที่ไปเห็นแล้วมีแววซุ้มไหนที่อะไร คือเราไม่สามารถพูดผ่านคลิปได้เพราะมันจะเป็นการโปรโมทซุ้มหนึ่งซุ้มใด
ใช่ ใช่
นะครับ ก็วันนี้คงฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวก็วันหลังถ้า feedback ดีเดี๋ยวจะเชิญผู้จัดการสตันมาร่วมถ่ายคลิปด้วยอีกนะครับ
อืม
ก็มีสาระความรู้อีกที่ยังไม่ได้พูดอีกเยอะครับก็ฝากไว้ครับสำหรับวันนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
เออ อีกเยอะครับอืม